อยากรู้เรื่องรอยสัก
คือรอยสักที่สักมาเนี่ยเมื่อก่อนเราซนไงเราเด็กเราซ่าเราสักมาตั้งแต่แบบมสี่อ่ะ
อืม อุ้ยยูก็ซ่าใช้ได้เนาะ
เออ จำได้ว่าแบบปิดแม่มาเป็นปีเลย
แล้วมีสักในที่ลับไหมอะ
ไม่มีจริงๆผมว่าผู้หญิงอาจจะสักเล็กๆสวย
สักตรงจักรแล้ไหมเนาะ Welcome to kcal Killer. Woo! Welcome to kcal Killer อีกรอบนะคะ จากเมื่อกี้ที่เห็นนะชาเต้นเนี่ยโค้ชเป็นคนที่ชอบแบบปลุกตัวเอง ปลุกเหมือนกับว่าตื่นเช้าๆมาอยากให้ energy มันแบบเปล่งปลั่ง อยากให้มันกระปรี้กระเปร่า มันก็เลยต้องแบบ move ตัวเองนิดนึงนะคะ บางคนนี่ก็อาจจะแบบอยากจะ move เหมือนกัน แต่บางคนเนี่ยกาแฟแก้วเดียวก็พอแล้วค่ะ เหมือนชาก็เหมือนกันชอบ ตื่นเช้าขึ้นมา นิดๆหน่อยๆ ดื่มกาแฟ fresh สำหรับใครที่เป็น coffee lover เนี่ยแนะนำเลยค่ะ นี่ค่ะ Nescafe Blend and Brew นะคะ สูตรน้ำตาลน้อยเนี่ยซองสีม่วงเป็นสูตรใหม่ บอกเลยว่าถึงน้ำตาลน้อยเนี่ยอร่อยมากนะคะ ถ้าลองแล้วเนี่ยต้องรักแน่นอนติช่าเนี่ยโอ้จริงๆเลยเบื่อคำว่าน้ำตาลน้อยแต่ก่อน เพราะว่ามันน้ำตาลน้อยทิปอะมันน้ำตาลน้อยทิปมันมันไม่จริงอะเพราะว่าหนึ่งคือไม่หวานเลยไม่อร่อยเลย ไม่รู้สึกอะไรเลย หรือว่าไม่ก็แบบว่าบอกว่าน้อยแต่หวานเกินไปมันไม่พอดี แต่นี่คือ perfect มากเลยเดี๋ยวจะชงให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง นี่ค่ะง่ายมาก ๆ เลยค่ะ แค่หยิบซอง Nescafe Blend and Brew นะคะ สูตรน้ำตาลน้อยซองสีม่วงเนี่ย ก็แค่ฉีก เท คน แค่นี้ three in one ง่าย ๆ ค่ะ อือหือกลิ่นก็หอมมาก เข้มข้นด้วยอ่ะ สาย healthy ต้อง love มากเลยนะอย่างเงี้ยน้ำตาลน้อย อืม อือหือ มันหวานน้อยจริงๆอ่ะแต่มันเข้มข้นรู้สึกถึงกาแฟเลยอะแล้วก็ดมแล้วแบบ อย่าเหมือนกับไปคาเฟ่วันนี้เป็นวันที่ดี ใครอยากดื่ม Nescafe Blend and Brew นะคะ สูตรน้ำตาลน้อยซองสีม่วงเนี่ยก็ไปหาซื้อตามร้านทั่วไปได้เลยค่ะ หรือไม่ก็ออนไลน์นี่เลยค่ะ อร่อยมาก Welcome to kcal Killer ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
Hello boyfriend Hello boyfriend เป็นเพื่อนชาย
โอ้โห
เพื่อนชาย boyfriend
เพื่อนชาย ครับ
จะบอกว่าวันนี้เนี่ยฉันจะมาสายที่ healthy ไปแล้ว เราก็เลยจะมากินเมนูที่เข้ากันกับกาแฟนะคะ
อืม
อยากถามก่อนก่อนที่จะเริ่มกัน
ครับ
ตื่นเช้ามาทำอะไรเป็นสิ่งแรก
ถ้าไปทำงานอะไรก็จะดื่มกาแฟก่อนอ่ะล้างหน้าแปรงฟันก่อนแล้วก็มากินกาแฟ
แล้วเชียร์
ฉี่ ต้องละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ
อยากรู้ว่าสิ่งแรกเลยอ่ะสิ่งแรกเลยคือของฉันคือเดินเข้าไปฉี่เลยก่อนไปห้อง
อ่ามันไม่เหมือนกันนะแต่ละวันบางวันก็ตื่นเข้าไปเข้าห้องน้ำไปฉี่ก่อนบางวันก็ไปแปรงฟันก่อนบางวันก็เล่นมือถือ
ก่อนเลย
ใช่บางวันก็เช็คมือถือก่อนอะไรเงี้ยอืม
อ๋ออย่างนี้นี่เองติช่าได้ตื่นก็คือฉี่แล้วก็คือจบก็คือตื่นไปเลย
แล้วนอนต่อไหมฮะ
no no no
ไม่นอน
ไม่นอนต่อแล้วเพราะว่า
อ๋อ
เพราะอั้นมาทั้งคืนแล้วอั้นมาทั้งคืนแล้ว ติเมื่อกี้ฉันเพิ่งเต้นมาเป็นการปลุกตัวเองให้กระปรี้กระเปร่า
ครับ ให้ตื่น
ก็ทำให้ตัวเองตื่นมันต้องมีบางวันสิที่แบบโอ้โหแบบวันนี้ตื่นมาทำงานเช้ามากทำยังไง
ก็อย่างอย่างที่บอกไปครับก็คือกินกาแฟ
อึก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 
ใช่
แล้วพอเรากินกันเราก็คุยกันไปด้วยค่ะเป็นปิกนิก
ตื่นเลย ได้ครับได้เราต้องเปิดแมสไหมหรือว่าเจาะแมส
นี่แหละ you เปิดแล้ว I ปิด I ปิด you เปิด
โอ้โห <laughs> ปากเลย <laughs> ไม่รู้
หาทิชชู่ให้ติช่าหน่อยได้ไหมคะ
ให้ผมเช็ดให้หรือว่ามานี่ฮะ
เฮ้ยจะดีเหรอ
อ๋อ จริงๆพอนั่งอย่างนี้แล้วเหมือนมาเหมือนมาหาหมอดูเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> หมายถึงว่ามานั่งเหมือนมานั่งดูดวงเหมือนกันนะ
ถ้าเกิดให้อธิบายตัวเองบุคลิกของตัวเองเนี่ยจะจะให้ยังไงคะ
ครับ จริงๆผมเป็นคนแบบนิ่งๆนะเงียบ
นิ่งสู้ริชชี่ปะใครนิ่งกว่ากันถ้าเกิดให้ยืนนิ่ง
ๆริชี่ ริชี่นิ่งกว่า
แล้วเป็นแฟนกันทำอะไรบ้างอะคะ
ทำอะไรบ้าง ก็
ไม่อยากรู้ว่าแบบเป็นวิธี
หมายถึงว่าจุด จุดจุดเริ่มต้นหรือว่ากิจกรรมอ๋อกิจกรรม
เออจุดเริ่มต้นก่อนนะอยากรู้จุดอยากรู้จุดเริ่มต้นก่อนเป็นแฟนกันได้ยังไงอะ
ก็เล่นละครด้วยกันครับเล่นละครด้วยกันแล้วก็เล่นไปเล่นมามันก็เหมือนทำงานกันบ่อยขึ้นอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าเออเขาดูน่ารักดีดูน่าค้นหาดีแล้วแบบไอ้ความนิ่งๆเนี่ยแหละผมรู้สึกว่ามันมันทำให้เราอยากรู้ไงว่าจริงๆแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ย
แล้วแปลว่าเราเป็นคนจีบเขาก่อนป้าที่บอกว่าอยากเข้าหา
ใช่ครับผมผมไปเริ่มเริ่มคุยก่อนตอนแรกเราก็ไปในเวเพื่อนอะไรเงี้ยครับก็คุยแบบเพื่อนกัน
Smooth
เออ
ยังไงอะขอไลน์เหรอยังไงอะ
add ไลน์มันจะมีกลุ่มนักแสดงอะไรเงี้ยเราก็ add พอมันทำงานใกล้ชิดกันมากขึ้นอะไรเงี้ย ก็บวกกับเขา เปิดใจอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็เลย
ตอนแรกเขาปิดใจเหรอคะเขาปิดใจให้อยู่ได้ยังไงเนี่ย
เหมือนเหมือนแค่
ริชชี่ แล้วเราเริ่มเป็นแฟนกันยังไงรู้ได้ยังไงคะ
ลงรูปเลยผมลงรูปในไอจีคือช่วงนั้นมันคุยคุยกันมาแล้วแหละผมก็เขินเขินเหมือนกันไม่กล้าขอตรงๆไงก็ลงรูปประกาศไปเลย
อุ้ยไม่กล้าขอเขาลงโลกทั้งโลกรู้ไปเลยดีจังเลยชัดเจนเนาะเพราะว่าพอได้เปิดแล้วก็เป็นอิสระมากขึ้นอาจจะไม่ต้องมานั่งกลัวอะไรหรือเปล่า
ใช่ครับใช่มันก็ก็เป็นอิสระกันมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
That's amazing นะ That's good นะเพราะว่าจะเห็นความสวีทกันเยอะมากเลยอ่ะเล่าเรื่อง six pack กับรอยสักให้ฟังหน่อยค่ะออกกำลังกายบ่อยไหม
ตอนนี้ตอนนี้ไม่มีแล้วตอนนี้ไม่มีแล้วเพราะว่าไม่ได้เข้าฟิตเนสเลยแต่ว่าช่วงช่วงมันมีช่วงฟิตฟิตช่วงแบบว่าถ่ายละครอะไรเงี้ยบางทีมันต้องมีฉากถอดเสื้อไง
จริงเหรอ อือหือ
ก็ต้องต้องบิ้วหน่อยอะไรอย่างงี้
บิวบิวหน่อยคือทำไงคือต้องตื่นมาแต่ว่าฉันต้องมี six pack เพราะฉันต้องต้อง sit up หรือเป็นยังไงถึงทำให้บิวได้ท้อง
ใช่ก็ก็ก็คุมน้ำหนักหมายถึงว่า
ค่ะ
กิน clean มากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ตัดนู่นตัดนี่อะไรเงี้ยแล้วเข้ายิม
อ่าอ่า บอกเราหน่อยดิเพราะนี่เป็นกินแก้กรรมเราอยากรู้ว่าอ่ามีเทคนิคการกินยังไงอะไรอย่างเงี้ยให้คนที่มาดู
อ๋อ อันนี้คือหมายถึงว่าแบบว่าช่วยลดน้ำหนักอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออเออเอาเป็นสไตล์ของ you เลย you ทำยังไง
คือผมถ้าช่วงที่ต้องรู้ว่าต้องถอดเสื้อหรืออะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นถ่ายแบบหรือว่าละครอะไรเงี้ยถ้าช่วงไหนทำงานหนักมากๆก็เน้นเป็น
อืม อือหือ
cardio ไป
อืม
แล้วช่วงไหนมีเวลาแบบเอ๊ะเนี่ยเรื่องเนี้ยต้องถ่ายเราต้องถอดเสื้อต้องแบบต้องฟิตอะไรเงี้ยเราก็จะเริ่มกลับมาฟิตแบบจริงจัง
อืม อะไรนะคะ ฮะ อ๋อเขาอยากรู้เรื่องรอยสักเห็นไหมเมื่อกี้อ่านคอมเมนต์เลยเนี่ยอ่านโดยตรงเลยเนี่ยมาไลฟ์
อ๋อมีรอยสัก <laughs> รอยสักเหรอจริงๆอ่ะมีที่แขน แล้วก็มีแต่ตรงเนี้ยลบไปแล้วคือรอยสักที่สักมาเนี่ยเมื่อก่อนเราซนไงเราเด็กเราซ่าเราสักมาตั้งแต่แบบมสี่อ่ะ
อืม อุ้ยยูก็ซ่าใช้ได้เนาะ
เออ จำได้ว่าแบบปิดแม่มาเป็นปีเลยอะไม่เห็นอีกทีคือตอนแบบเต็มแล้วอะเต็มแขนแล้วอะเพราะตอนนั้นเราอยู่ในร่มผ้านึกออกปะแล้วแขนเสื้อมันก็ปิดใช่ไหมเลิกเรียนก็ไปนั่งสักเออหาอะไรทำมากอยากโตเป็นผู้ใหญ่อะ
ค่ะ อ๋อ โอ้โหอย่างนี้เลยนะอย่างตรงใจ
เออซ่าซ่า
อุ้ยซ่าน่าดูเลยอ่ะ
ซ่าใช่ครับแล้วก็ ก็สักมาแล้วแม่ก็เห็นแล้วแม่ก็เปิดไงแม่ก็ไม่พูดอะไรแล้วแม่ก็ยิ้มยิ้มแบบจิมเจือนแล้วแม่ก็แบบเออโอเคก็ตัวเราก็ทำไปอะไรเงี้ย
เออ แล้วมีสักในที่ลับไหมอะ
ไม่มี <laughs> ใครจะไปสัก
ไม่มีอะตูดไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีไม่มีชอบไหมเอาจริงๆอ่ะ
ชอบเซ็กซี่แต่ว่าตัวฉันเองไม่ได้หมายว่าจะสักเองแต่ชอบดูคนที่สักอะ
ชอบใช่ไหม จริงๆผมว่าผู้หญิงอาจจะสักเล็กๆสวย
สักตรงจักรแล้ไหมเนาะ ชอบ โอเคเราดูเหมือนกับคุยกันเยอะเคมีเข้ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยไปแก้กรรมกันดีกว่าเพราะว่ารายการคือกินแก้กรรม
โอเคได้ครับ อ่าโอเค
ฉันมีอะไรสนุกสนานเล่นป่ะ
ได้เลยครับ
ถ้าใครนะคะที่มาสาย healthy แล้วอยากจะแบบดูแลหุ่นหน่อยนะคะแนะนำนี่เลยค่ะ Nescafe Blend and Brew นะคะสูตรน้ำตาลน้อยซองสีม่วงนี่เลยบอกเลยว่าหอมอร่อยมากๆแล้วอีกอย่างเนี่ยแคลอรี่เนี่ยแค่เจ็ดสิบแคลเองไขมันต่ำแถมไม่มีคอเลสเตอรอลด้วย I love it
มื้อนี้จัดกันไปเบาๆ วิธีแก้กรรมคือ เราจะให้ยูทั้งสองคนเล่นเกม Scream Go Hero เกมนี้ต้องบริหารช่วงท้องกันเยอะหน่อย เพราะวิธีเล่นคือต้องใช้พลังเสียงเพื่อบังคับให้ตัวเราเดิน หรือกระโดดข้ามผ่านอุปสรรคในเกมนี้ โดยจะต้องเล่นกันทั้งหมด สาม แมตช์ มาดูกันว่าใครจะมีพลังเสียงและกล้ามเนื้อท้องที่แข็งแกร่งกว่ากัน ส่วนคนแพ้จะต้องโดนลงโทษนะจ๊ะ โอเค let's go girl.
โอเค มา มาแก้กันกันเลย
Round one.
ฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า
อุ้ย อุ้ย
อะไรว่าสองมา ฮ่า ฮ่า
เฮ้ย
จบละ โอเคอาตายอยู่ละ
อ่า อ่า เฮ้ยอ่าอ่า เอ้ยอ่าอ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยได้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 
อุ้ยเร็วอ่ะ
อ่าอ่า เย้
Round two.
โอเคมา Happy Birthday เดย์ไว้แรกก่อนนะ Happy Birthday to โอเคอ่ะ
ว่ะ Happy birthday to you Happy birthday เฮ้ย ได้
งั้นต่อเลเวลสองเลย
อ่า มามา Happy birthday to you Happy birthday โอ
ขำอ่ะ
้
Round three.
หมู หมู หมู
หมี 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 หมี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  เฮ้ยโอ้โห
ทำไมหมี
ต่ออีกเหรอ
ไม่หมีไม่ได้วะเนี่ย เอาให้เลยมาสองนะ
หมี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  หมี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 โอ้ย
อุ้ยหมีตายเลยอ่ะ ร้องสหมีตายเลย สรุปผลวันนี้นะคะ คนที่ชนะคือกัดค่ะ
เย้
แล้วเขาบอกว่าคนชนะเนี่ย
อืม
ต้องกินมะนาว
ไม่ใช่ เขาบอกให้กินทั้งลูกเลยนะ
ชิมก่อน
อ๋อโอ้
โอ้โห
โอ้โห เอาแบบสวยๆอ่ะ
ถ้าเกิดฉันทำได้เราไม่ตาหยีนะ สปอนเซอร์จะเข้าเยอะมาก
เออ ไป ชอบชอบ
โอเค วันนี้ก็จบลงแล้วกับการกินแก้กรรมนะคะ
ครับ เย้
อ่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้อยากถามหน่อยความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
สนุกสนานครับชอบมากคือเอาจริงๆผมไม่ได้ออกจากบ้านมานานมากๆ
อืม
เออเหมือนออกมาเจอเพื่อน
ใช่
นะฮะแล้วก็ถ้าครั้งหน้ามีโอกาสอย่าลืมชวนมาอีก
งั้นฝากแฟนคลับคอมเมนต์ดีว่าให้มาอีก
อ๋อเหรอเทปต่อไปเหรอ
ครั้งที่ต่อมาแล้วก็พา
เทปแบบว่าที่ทุกอย่างคลายหมดแล้วเราไปทำกิจกรรมสนุกๆนะใช่เราจะถอดเสื้อคุยกันทั้งรายการเลยโอเคปะ
Oh, okay.
<laughs>
I'm I didn't say anything. Okay คอมเมนต์ได้เลยนะ
อ๋อไม่ปฏิเสธด้วย
วันนี้สนุกมากที่มาแล้วก็มาคุยกันก่อนจากกันไปเนี่ยฝากให้ติดตามช่องทางอะไรได้หมดเลย
ครับ ฝากละครเรื่องคู่เวรนะครับผมก็ตอนนี้ถ่ายทำใกล้จะจบแล้ว
โอ
แล้วก็อีกเรื่องห้นึ่งชื่อเรื่องว่าสายลับลิปกอตนะครับฝากติดตามด้วยสองเรื่องสองรส
โอ้ มีอะไรก็สามารถไปติดตามดูเขาได้นะเขาน่ารักมากเลย้ค่ะขอบคุณมากค่ะที่มาวันนี้ค่ะ thank you
โอเค ได ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับผมยินดีครับ
อ่ะก่อนจากกันไปนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณงามๆเลยนะคะ Nescafe Blend and Brew นะคะ สูตรน้ำตาลน้อยซองสีม่วงนี่เลย อร่อยมากกินไปแล้วทุกคนต้องลองนะคะ หาซื้อตามร้านค้าทั่วไปได้เลย แล้วก็ตาม Shopee Lazada สั่งออนไลน์มาลองดูก็ได้นะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ แต่อีกอย่างหนึ่งคือช่วยไปกด subscribe ให้หน่อย แล้วก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้าง อยากเจอใครมีอะไรจะถาม คอมเมนต์ได้เลย แล้วก็กดไลค์กดแชร์เยอะนะคะ บาย